สวัสดีค่ะพัชชาศูนย์จำหน่ายดีบูนของแท้จากสำนักงานใหญ่ค่ะหลายท่านคงจะเคยเห็นดีบูนมาบ้างแล้วนะคะตามสื่อโฆษณาต่างๆใช้ดีเห็นผลจริงแค่ไหนพัชจะพาทุกๆท่านไปสัมภาษณ์ลูกค้านะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูนจริงจากทั่วประเทศเลยค่ะตามพัดไปเลยค่ะ
ทานกล่องแรกก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
ตั้งแต่กล่องแรกเลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะกล่องที่สามที่สี่เริ่มเห็นผล
พี่แหววเห็น
เริ่มเบา เบา เริ่มดีจากกล่องแรกนะคะ
ค่ะที่พี่แหววเห็นผลชัดเจนอาการชัดเจนที่เห็นเด่นๆคือตรงไหนดีขึ้นมากๆเลยคะ
มากๆนะคะก็คือที่เอวที่หลัง
ที่หลัง
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ตึง
ไม่ตึง
ไม่ปวด
ไม่ปวด
ค่ะ เวลานอนก็เริ่มนอนดีขึ้น
เวลานอนก็นอนได้
นอนได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่ปวดหลัง เริ่มเห็นผลตั้งแต่ซองที่สามที่สี่นะคะ
ซองที่สามที่สี่ก็เห็นผลอาการปวดหลังดีขึ้นมากนอนได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเริ่มดีขึ้นนอนได้
ค่ะหัวเข่าก็เบาขึ้น
ค่ะ เบาค่ะ
เริ่มดีขึ้นจากซองแรก พอกินซองที่สองที่สามอาการที่เคยปวดก็หายเลยค่ะสองกล่องเองจ้ะจากเคยปวดก็ไม่ปวดเลยค่ะหายเลย
ค่ะสวัสดีค่ะพี่แหววค่ะพี่แหววแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่แหววนะคะ ชื่อพี่แหววค่ะ
พี่แหววทำงานอะไรคะ
เป็นแม่บ้านโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะเป็นแม่บ้านโรงพยาบาลวันทำงานแบบไหนบ้างคะ
ก็ทำงานแม่บ้านนะคะ ก็เดินทั้งวันนะคะ
ค่ะ
เดินทั้งวันเช็ดกวาดถู
ค่ะ
ถูพื้น เวลาถูพื้นก็จะรู้สึกปวด มีอาการปวดหลัง ล้าวลงขา ปวดที่เข่าปวดมาก
ค่ะ ค่ะตั้งแต่ปวดหลังใช่ไหมคะล้าวมาลงขาปวดมาก
ค่ะ ปวดมาก
ค่ะปวดปวดมาก
ยิ่งเวลาปวดมาก เดินขึ้นบันได เดินขึ้นลงบันได
ค่ะ เดินขึ้นลงบันไดปวดมากใช่ไหมคะค่ะเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ปวดมาก ใช่นอนกลางคืนนี่นอนไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่ามันปวด
เวลานอนก็ปวดนะคะ
ยิ่งอากาศเย็นๆหน้าหนาว
โอ้โหอากาศหนาวก็ปวดใช่ไหมคะ
อืม ปวดค่ะ ปวด ปวดมาก
แล้วพี่แหววได้ไปรักษายังไงบ้างคะ
ก็ไปหายามาทาน ร้านขายยา
ค่ะ
ยานวด ก็ซื้อยามานวด แต่ก็ไม่หายนะคะ
ยานวด
ค่ะ
ค่ะซื้อยามากินเองแล้วก็ยานวดใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทีนี้ก็ปวดหนักมาก
ปวดหนักมากแล้วทำไงต่อไปตรวจ
ก็เลยไปตรวจตรวจที่โรงพยาบาล
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเป็นหมอน
เป็นหมอนอ่ารองกระดูกทับเส้นใช่ไหมคะอ๋อ
อ่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะหมอรักษา
ค่ะอ๋อ
ทานยาก็ดีขึ้น แต่เวลาเราทำงาน
ค่ะ เวลาทำงาน
ใช่ ถูพื้น
ค่ะ
กวาด เดิน
อืมไอ
ขึ้นลงบันได
เวลา
ยิ่งปวด
อ๋อเวลาทำงานถูพื้นอย่างนี้แล้วก็เวลานอนจะปวดมากใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ นอนปวดมาก กลางคืนอากาศเย็นๆนี่นอนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
รักษาเป็นปีค่ะ
รักษามาเป็นปีเลยใช่ไหมคะก็ไม่หายทั้งยานวดทั้งไปหาคุณหมอใช่ไหมคะก็ไม่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่เวลาเรามาทำงานก็ปวดเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะ กลางคืนนี่นอนไม่ได้เลยปวดมาก
กลางคืนนอนไม่ได้ปวดมาก
ใช่ค่ะยิ่งอากาศเย็น
ค่ะหลังจากนั้นเอ่อพี่แหววทำไมได้มารู้จักดีบูนนะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ๆ พอดีคุณแม่ทานค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณยายปวดขาปวดเข่า
ค่ะ
เห็นคุณแม่เดินคล่อง ก็เลยลองถาม
อ๋อคุณแม่ทานอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เลยถามว่าคุณแม่ได้ยาที่ไหนมา
ค่ะ
อืม คุณแม่ทานแล้วดีมาก แต่ก่อนคุณแม่เดินไม่ได้เดี๋ยวนี้คุณแม่เดินคล่องก็เลย
คุณยายเป็นอาการอะไรคะ
น้ำในเข่าค่ะ มีน้ำในเข่าอักเสบ เข่าอักเสบ
อ๋อคุณยายเป็นเข่าอักเสบน้ำไขข้อแห้งไขไขข้อเสื่อมใช่ไหมคะ
เข่าอักเสบค่ะ ทำงานหนัก ค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วพี่แหววก็เลยได้ทานดีบุญกับคุณยายเหรอคะ
ค่ะ คุณยายบอกว่าเอาลองทานดู
ค่ะ
แม่ทานแล้วดีขึ้น
อ๋อคุณแม่ทานดีขึ้นค่ะแล้วพอพี่แหววทานล่ะคะเป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็ ทานกล่องแรกก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
ตั้งแต่กล่องแรกเลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ มีห้าซองนะคะ
ค่ะดีบุญของเรานะคะหนึ่งกล่องในนี้จะมีอยู่ห้าซองนะคะพี่แหววทานกล่องแรกก็เห็นผลเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ซองที่สามที่สี่เริ่มเห็นผล
อ๋อ
ค่ะ
ซองที่สามที่สี่พี่แหววก็เห็นผลแล้วคือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ดีขึ้นยังไงคะซองที่สามที่สี่พี่แหววเห็น
เริ่มเบา เบา
เบา
เบา ใช่ค่ะ
อ๋อเบาเบาขา
แต่ก่อนที่ปวดจะหนักเข่ามากหนักเหมือน
หนักเข่า อ๋อค่ะ
มีอะไรมาถ่วงไว้อะ
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะทีนี้เริ่มทานที่ซองที่สามที่สี่เริ่มดีขึ้นเบา
เบาขึ้น
ใช่ค่ะ จะเริ่มตรงนี้ดีที่เข่า
เริ่มเริ่มที่เข่าดีขึ้นก่อนเลยใช่ไหมคะเข่าเบาขึ้นจากแต่ก่อนเข่าหนักปวดแล้วพอทานดีบุญกล่องที่เออซองที่สามที่สี่เข่าเบาขึ้น
ใช่ค่ะเบาเบาค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อือหือสุดยอดค่ะ
เริ่มดีจากกล่องแรกนะคะ
จากกล่องแรกเลยนะคะดีขึ้นค่ะแล้วพี่แหววทานได้ทั้งหมดกี่กล่องแล้วคะ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มกล่องที่หนึ่งที่สอง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เริ่มที่สามก็เริ่มจะ
เอ่อเริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นก็เริ่มจะ
ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อม และข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา